ครับ สวัสดีครับ มาพบเจอก็พาไปกินครับ พาไปกินนี่พามากินย่างหมูครับ ย่างหมูครับต้มหมูครับ ต้มยำข้าวเหนียวห่อนๆโอ้ยพิธีเด็ดครับ มาครับมากินข้าวน้ำกันครับผม เสียบ่ได้จ้อย
แซ่บ
งาน มีคนยืนยันนะ
ยกยกปูนี่นะ
เสียบ่สั่งนะ
แซ่บครับ
อ่า
มามาครับมา อู่ช่างรองมิวสิก
อืม จิ้มรสเด็ดครับ กินข้าวเที่ยงครับ จนบ่ายสองข้าจะเฮ็ดงานครับงานหลาย มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันบ้านนี้ แซ่บแซ่บเพิ่นว่า